สวัสดีค่ะ บ้านสวนชัยนาฟาร์ม วันนี้เก๋ขอมาแจ้งผลคืบหน้าของการ รักษาเจ้าน้องบุญรอดค่ะ หลังจากที่เราได้ยาปาฏิหาริย์มานะคะ เราก็ให้น้องบุญรอดได้กินยาไปประมาณ 2 วัน แต่ว่าสภาพก็ยังไม่โอเคเลยค่ะ น้องก็ยังหัวตกเหมือนเดิม วันนี้ ก็ จะให้น้องกินเป็นวันที่ 3 นะคะ กินยาลูก ดูสิคะ สภาพเขา แต่แรงเขาดีมากเลยค่ะ กินลูกกินกิน เก่งมากลูก เก่งมากเก่งมากลูกหิวไหม เนี่ยค่ะ อันนี้เราใส่ยาลงไป ลูก กินหน่อยกินหน่อยลูก ไม่เอาละ แต่ลูกกิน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  กินลูก แต่เขาแรงดีนะคะ แต่ว่าเหมือนเชื้อไวรัสมันขึ้นสมองไปแล้ว การทรงตัวเขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้แฟนเก๋เขาก็จะ มาทำแบบ ทำให้เขาแบบ มีขาแตะพื้นนิดหน่อยพอ เห็นไหมคะ เขาแรงดีมากเลยค่ะ กำลังใจเขาดีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเชื้อมันขึ้นสมองอะค่ะ ดูจะดิ้นดิ้นดิ้นลูกดิ้นดิ้นดิ้น อาหาร กินอาหารลูก โอ้ เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก เก่งเก่งลูก ก็จะ พยายามป้อนข้าวป้อนอาหารเม็ดเขาแล้วก็ ดูเลยค่ะ ตีเล่นไหม ก็ สภาพก็คงเหมือนคนนะคะ ก็คือเวลาเจ็บป่วยหรือว่าเชื้ออะไรที่ขึ้นสมองแล้ว การทรงตัวมันก็จะไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็ จะลองดูให้ครบ7 วันว่าเขาจะดีขึ้นไหม แต่ดูแล้วคือเขาก็คืออาการหนักแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยว จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ว่า อาการน้องเขาจะดีขึ้นแค่ไหน แล้วก็จะมาส่งผลให้ ทุกท่านได้เห็นว่า หลังจากที่เขากินยาปาฏิหาริย์แล้ว อาการเขาเป็นไงบ้างนะคะ วันนี้ ขอให้น้องบุญรอดได้พักผ่อนแล้วก็กินยา กินอาหารต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สดใสอยู่เลย ลูกรอดเก่งมากลูกเก่งมาก สู้ๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้วันที่ 3 ของ การที่ให้เขากินยาปาฏิหาริย์300เข้าไปนะครับ ก็ ดูเขาสดชื่นขึ้นมานะครับ วันนี้ก็เลยให้เขา ออกมาถูกแดดนิดหน่อยนะครับ จากอาการคอบิดก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีอยู่บิดบ้างตอนนี้ แต่ดูเหมือนเขาประคองตัวเอง นะครับ ดูครับ มีเรี่ยวแรงขึ้นมาแล้วก็ประคองคอตัวเองให้ ไม่ให้บิดเบี้ยวนะครับ ก็อาการเขาหนักมากนะครับ ไวรัสขึ้นถึงสมองคอบิดเป็นเลข8แต่กินยาเข้าไป3วันนะครับ ดูนะครับ เขาก็ยัง ใจสู้อยู่นะครับ คิดว่า โอกาสรอด 90% แล้วแหละตอนนี้ แต่รอดนี้คอจะเป็นปกติได้เหมือนเดิมขนาดไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ให้เขาออกมา ออกกำลังกายแล้วก็ ให้เขาถูกแดดนะครับ ให้เขาโดนแดด เผื่อเขาจะ ร่างกายเขาจะได้ปรับอุณหภูมิแล้วก็ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อาการของเขานะครับ ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดู แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ